เป็นการกินกระจูครั้งแรกของโอเด็ตเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนมากินร้านโอกระจูตรงเมืองทองนะคะทุกคนขาเมืองทองธานีตรงใกล้ๆบ้านโอเด็ตนี่เองนะคะทุกคนขา น้องนุ่นชวนโอเด็ตมากินบอกว่าโอเด็ตเราไปกินอะไรแบบง่ายๆเบาๆกันเถอะเท่ากับกระเทยเท่ากับมื้อเย็นโอเด็ตกินผักไม่อ้วนกินผักไม่อ้วนเท่ากับสั่งเบาๆโอเด็ตสั่งเบาๆเท่ากับนี่ค่ะสาวเหนือหั่นน้ำพริกหนุ่มบัดได้เลยน้องนุ่นก็เป็นสาวเหนือโอเด็ตก็เป็นสาวเหนือหั่นน้ำพริกหนุ่มแล้วมันอยากหิวข้าวน้องนุ่นบอกว่าเอาน้ำพริกเอาน้ำพริกหนุ่มชุดหนึ่งนะจัดไปเจ้าสั่งเบาๆกระเทยสั่งเบาๆเท่ากับต่อด้วยผลไม้บิงซูอู้ปะโทนักใบนักง่าวกระเทยกินกันโอ้กินกันจะหมดกอมือนี่ทุกคนขาดูกระเทยสั่งติ๊กติ๊กอ่ะสลัดผักสลัดป่ามาแหมกระเทยจะกินมดกอดู ตึงใหญ่ตึงแน่นตึงจุกโอเดสชอบอย่างตีใหญ่ๆแน่นๆจุกๆทุกคนขาอย่างตีใหญ่ ตีแน่นตีจุกเนี่ยโอเดสชอบมากหมายถึงสลัดนะ <laughs> ขออนุญาตพูดเหนือสักนิดสักหน่อยสักน้อยสักแมทนะคะทุกคนขากินแบบผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะทุกคนขากินแบบผู้หญิงตัวเล็กๆกินไม่เยอะกินคำเล็กๆกินคำไม่ใหญ่นะคะทุกคนขานี่ค่ะกินเบาๆแต่บอกว่าจุกมากทุกคนมาร้านนี้อย่าสั่งเยอะนะคะทุกคนค่ะอย่าสั่งเยอะเพราะหนึ่งจานได้เยอะมากโอเด็ต love น้ำแตงโมมากทุกคนชื่นใจหายเหนื่อย อากาศบ้านเราร้อนๆอย่างเงี้ยเจอน้ำแตงโมเย็นๆเข้าไปนะคะนะคะทุกคน เย็นชื่นใจแล้วก็ต่อด้วยสเต็กไก่แบบช่ำๆสลัดที่ให้มาก็เยอะเช่นเดียวกันมันบดอร่อยมากทุกคนมันบดมันบดของโอกระจูอร่อยมากทุกคนเนื้อไก่ที่โอเด็ตเนี่ยกำลังกินเนี่ยฉ่ำมาก ทุกคนรู้ไหมว่าที่สั่งมากินไม่หมดค่ะทุกคนค่ะสั่งมากินไม่หมดแต่คนที่มาด้วยต้องเผชิญชะตากรรมกับโอเด็ตเพราะว่าโอเด็ตก็จะบอกว่าช่วยกินหน่อยช่วยกินหน่อย ช่วยกินหน่อยอีลูกสาวก็จะบอกว่าแม่เอาอีกแล้วเหรอแม่เอาอีกแล้วเหรอวันหลังแม่ไม่ต้องสั่งเยอะนะสั่งพอกินนี่แหละค่ะคนเสร็จงานมันเหมือนเสือหลุดจากกรงอ่ะทุกคนมันหิวโหยเวลามันหลุดหลุดออกจากกรงอ่ะเนาะมันอยากกินอะไรมันมันอยากหิวไปหมดเวลามันเสร็จงานนะคะทุกคนค่ะมันจะหิวมากนี่ค่ะ ดูหน้าตาคนกินก่อนหิวไม่หิวดูจากคลิปได้เลยทุกคนมีความสุขความฟิน และเป็นผักด้วยโอเด็ตชอบกินสลัดผักอยู่แล้วทุกคน love มาก love มากจริงๆอยู่ใกล้บ้านอีกต่างหากแล้วก็จะได้มาบ่อยๆนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ ลูกสาวบอกว่าแม่แรงมากแม่จุกเวอร์แม่ไม่ไหวนี่ค่ะทุกคนค่ะบิงซูผลเออบิงซูผลไม้ปะเขาเรียกบิงซูผลไม้หรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้หนูจำเมนูไม่ได้นะคะทุกคนค่ะพูดผิดพูดอะไรก็อย่าว่ากันนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะอร่อยมากผลไม้ฉ่ำๆผลไม้สดมากมันเหมือนแบบ บอกไม่ถูกค่ะทุกคนค่ะ love มากโอกระจูอะไรที่คือกระจูโอเด็ตชอบหมดกระจูกระจูโอเด็ตชอบ